ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมีอีกแล้วเนาะเกม SAOIF นั่นเองนะครับก็อยู่กับการอัปเดต patch เนาะนะครับประจำวันที่ 24 นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับ patch นะครับ กิจกรรมนะครับครบรอบ 4 ปีนะครับอันนี้คือเป็นกิจกรรมแรกนะครับก็คือจะเป็น dungeon แรกนะครับเป็น dungeon ที่ให้เรานะครับลงวันละ 1 ครั้งนะครับเมื่อท่านผู้ชมลงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญมานะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลงให้ดูด้วยนะแล้วก็อย่างที่ 2 เลยนะครับก็คือจะมีตู้รีเลเปียมานะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือดันมิโตะนะครับครั้งที่ 2 มาแล้วนะครับผมซึ่ง เอาจริงๆอ่ะคือตอนแรกอ่ะว่าจะไม่ฟาร์มนะ แต่พอมีไอสิ่งเนี้ยมาล่อผมก็เลยต้องไปฟาร์มเดี๋ยวเปิดให้ดู เพราะว่ามันมีสิ่งนี้มาไงครับท่านผู้ชมครับ มันคือเพชรนั่นเองนะครับถ้าไม่มีเพชรมาเนี่ยผมก็คงอาจจะไม่ฟาร์มนะแต่ว่าพอเห็นเพชรมาแล้วเนี่ย ชวนเพื่อนๆก่อนเลยฮะ <laughs> นะว่าแบบมาฟาร์มกันหน่อยแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เพชรอันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถแลกได้สูงสุดก็คือ30 ครั้งนะครับก็คือเอาไอ อันเนี้ยนะครับมาแลกเนาะจำนวน 20 ชิ้นนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็หาจากตรงนี้ได้นะครับใน ด่านที่ด่านรองสุดท้ายเนาะนะครับกับด่านสุดท้ายนะท่านผู้ชมก็เอามาแลกได้นะครับแลกเพชรเนาะเป็นจำนวนมูลค่า300 เม็ดนะครับนะโอเคเนาะก็คือแลกได้ทั้งหมด30 ครั้งนะครับส่วนของอื่นก็จะมีพวกของแลกสำรองอย่างเช่น skill มิโตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะที่เป็นตัวละครหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ <laughs> นะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับดันของมิโตะเนาะ ก็ มีอะไรอีกไหมก็ดันมีมาแค่นี้นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลงให้ดูด้วยเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงดัน A กิลกันดีกว่าเนาะก็สำหรับ skill ธนูนะครับผมได้ไปเปิดรอบที่2แล้วนะครับสรุปก็คือได้มาทั้งหมด2 skill นะครับที่เป็น skill ใหม่เนาะก็ถือว่าโอเคค่อนข้างที่จะภูมิใจนิดหนึ่งนะครับพอดีว่าเปิดในคลิปไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะสรุปก็คือมันไม่ได้นะพอผมไปเปิดรอบที่2ก็ได้มาแล้วครับถือว่าภูมิใจนิดหนึ่งนะครับโอเคส่วนของแรกของ A กิลก็จะเป็นพวกแบบของทรัพยากรนะครับในการใช้ให้เราเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในการแลกด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่าเนาะไปสติกเกอร์ด้วยอ่ะ <laughs> นะครับก็ดันเอกิวก็ลงได้วันละ1ครั้งนะครับเมื่อท่านผู้ชมลงนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับส่วนของอันนี้มานะครับส่วนของอันนี้ก็คือจะเป็นเหรียญตานะครับฉลองครบรอบ4ปีเนาะก็เหรียญตานี้นะครับท่านผู้ชมก็ใช้ได้ถึงปีหน้าเลยนะครับนะก็คือจะเป็นของแลกให้ท่านผู้ชมมาแลกแค่นั้นแหละนะครับผมโอเคซึ่งเหรียญตาตรงนี้ก็คือให้ท่านผู้ชมเอาไปแลกของ นะครับว่างั้นเถอะนะโอเคส่วนของในดันเจียนนี้ก็จะมีสติกเกอร์เนาะหรือว่าอีโมจินะครับของน้องซิซิก้านะครับนี่มีทั้งอีโมจินะครับแล้วก็มีส่วนของน้ำยา เดี๋ยว น้ำยาล้วนเลยเหรอ ซึ่งน้ำยาอันนี้นะครับถามว่าทำอะไรได้บ้างน้ำยาอันนี้ก็เป็นน้ำยาที่เอาไปล้างสถานะนะครับแล้วก็ ฮิวให้เราอีก 2,000 เนาะนะครับสำหรับน้ำยานี้ป่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะซึ่งมันไม่น่ายากหรอมั้งเนาะป่ะ let's go ลงให้ผ่านภายใน1นาทีด้วย ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> มันคือตัวอะไร <laughs> อ้าว เรียบร้อยนะครับอันนี้คือดันเจียนนะครับก็ลงแค่นี้ท่านผู้ชมก็ผ่านแล้วนะถามว่ามันง่ายไหมก็ง่ายง่ายอยู่นะนะครับคือมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะนะครับนี่คือ ดันเจียนนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ เหนื่อย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่เหนื่อย ก็ ลงวันแรกได้6ชิ้นเลยเหรอ ว้าว โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในกล่องของขวัญนะครับเขาก็จะแจกเพชรอีก50 เม็ดนะครับเพชรอีก10 เม็ดเนี่ยคือเป็นเพชรในการ link start นะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็โอเคนะครับมีประมาณนี้เนาะก็ท่านผู้ชมก็ส่วนของดันอื่นนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับนะก็ใกล้ครบรอบ4ปีแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ ผมค่อนข้างมีความสุขนะที่ได้มาเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็โดนเพื่อนป้ายยาด้วยนะครับนะ <laughs> ที่จริงตอนแรกคือ ไม่อยากกลับมาเล่นหรอกแต่ว่าโดนเพื่อนป้ายยา ก็เสร็จเพื่อนนะเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เอาไว้แค่นี้เนาะนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเพื่อติดตามการอัปเดตนะครับ patch เนาะของเกม SAOIF ไปได้นะครับก็ใกล้ครบรอบ4ปีแล้วนะครับไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะไปฟาร์มกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า